เอ้า พี่เนนะ พี่เนเมซีด
เออเขาไม่ได้กินจริงๆนะพี่ผมพูดเล่น
เอาเหรอ แต่พี่เคยเห็นนะประเทศลาวหรือประเทศพม่าวะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีใครกินแมลงปอทอด
มี แมลงปอมี
มันมีแต่ตั๊กแตนทอด
อยู่ในโรงเรียนของหนู โรงเรียนละ
จริงปะเนี่ย
มีรูนอะ
โอ้
เอ้าทำไมโรงเรียนไม่มีเครื่องเลยอะ
ตั๊กแตนก็ว่าไปอย่างนี่ค่ะ
ก็อยู่ข้างบน
เครื่องอยู่ข้างบนก็ไม่มี ไข่จุ๊กในโรงเรียนปะขอบคุณพวกอะไรก็ขี้ดักๆนะครับน้าน้อยอินดี้
อะไรที่
น้าน้อยอินดี้
มาบ้านใต้ถุนนะ
พี่เนเหรอ
ใช่พี่เน
มาบ้านใต้ถุนนะ
พี่เนเมซีด ใครก็ปั่นไฟอยู่แถวนี้
มีใครปั่นอยู่บ้านสองชั้นปะ
ไม่ไม่ไม่รู้นะปั่นอยู่ในโรงเรียนของหนู
ปั่นอยู่ในโรงเรียน ก็ปั่นในโรง
แอะแอะ
อ่าผมวิ่งให้เจอแล้ว
<laughs>
มีคนอยู่บ้านสองชั้นอีก ใครอยู่อ่ะฆาตกรมานะ
เธออีกแล้วเธออีกแล้วไปไหน
ใครอ่ะ
<laughs> พี
ไม่เบต่ตา
ขอบคุณพวกอะไรก็กีเด็กด่างนะน้องรัตพลนะครับผม เป็นไงอ่านชื่อถูกด้วยเป็นไง
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้โห เอาอยู่ด้วยแหวะเจ้าตัวก็อยู่
อยู่ครับอยู่ข้างล่างเขาพักแล้วครับไม่ซ้อมละ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ตอน
ลุงเอาโมลี่แดงมา
ลุงนักศิษย์นะนะ
แอดออนแดงอะใช่ ผมยังไม่โดนสักเฟสผมโดนโมลี่ก่อนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจ ปั่นเลยปั่นได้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 
พี่มันจะตีเรา
พี่ส่องไฟฉายแล้วนี่ไงโหจริงๆ
พี่หนูลอก
<laughs> หนูโลก <laughs> มันเหม่อมองฟ้าใหญ่เลยว่ะ มันเป็นลามนูน
เฮ้ยการสตันว่ะ
มีไม้แตกแน่เลย
มันมีรูนอ่ะ
เฮ้ย พี่หนูปั่นจะเสร็จแล้ว
เออเอออย่าปั่นแตกอีกแล้วกัน
<laughs>
พี่ขอละ
เสร็จละเสร็จละหนูปั่นเสร็จแล้ว
แล้วแต่มึงละกันเหม่อมองฟ้าต่อไปแล้วกันนะ อย่าใกล้พี่นะเดี๋ยวพี่ไอใส่นะ
ฆาตกรไม่ไล่นะ
<laughs> นู่นออกไปทางนู้นสิออกตามพี่มาทำไม
ฆาตกรไม่ไล่แล้วนะบ้านเหลี่ยมเล่นแล้วนะ
โอเครู้เรื่องไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ตามไปปั่นด้วย
ไอ้เหี้ย
อ้าว หวยไปออกที่ตรงนั้นจ้า จริงๆ
มันมีรูนนะโอ้โห
ว่าไงจ๊ะพี่จ๋า
เอาบอดเฉยเลย อยู่ดีก็วิ่งมาบอดเฉยเลยจริงๆนั่งเรียนมีจ้ะ
อือฮึ
ปั่นกับพี่ได้ พี่ไปส่องบอร์ดเฉยเลยบอร์ดแบบไม่ได้ตั้งใจ
พี่ใครไม่รู้เดินมา
ไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ม
พี่มันเดินมาสองตัว
โอ้
ไฟฉายหมดแล้วนะ
ใช้ยังไงวะ
เอาก็ไปส่องเมื่อกี้ตาหนึ่ง
ตาเกมที่แล้วอ่ะนะ
ไม่เกมที่แล้วใครส่องมาบ้างไงพี่ไม่ได้ใช้โปร
อ้าว
ชิปหายละกู
ดึงให้ปั่นปั่นปั่นเร็ว
เฮ้ยดึงอีกตัวดิ
อ้าวเฮีย
กูละ
เอา
เพื่อนเราหายไปคนหนึ่งพี่
กูละ จริงๆปั่นวะ
เอา
<laughs>
โอ้จบแล้ว
เอา นานี้
พี่ไปช่วย
พี่หนูเกมหลุดอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
โอ้โหหลุดจริงว่ะ ต้องหาแฮกรูนละ
ไล่ผมเหรอโรงเรียน
คิวเลย ชิบหายแล้วว่ะ
ยากอะเล่นยากมาก
เล่นยากมาก
<laughs> แม่งมีแต่รอบเตี้ยไอเวร ผมมาพับ ในบ้านใหญ่แล้วนะ
อืม
เรียบร้อย
จริงๆโยนเกม
ไม่พี่มันหลุดเองอ่ะเน็ตก็ไม่ได้หลุดนะ
มาดิ อ๋อเออเออหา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 รุ่นก่อนได้ไป เดี๋ยวปั่นให้ เดี๋ยวปั่นสามร้อยให้รัวๆเลย ตัวนี้ขนาดโดดข้ามหน้าต่างก็ยังโดนนะครับ
อุ้ยซอม เอสเคซอมบี้ดักหน้าโอ้
ความชิบหายมาเยือนเราอะ
เอ้า หลงว่าเขาหลงผมไปแล้ว
หลงเหรอ
อืม
ไม่ดีกับเราเลย เครื่องเราจะเสร็จแล้วด้วย
มันต้องได้โทเทมไฟแล้วพี่
โทเทมไฟอ่ะเบต้าหาให้อยู่ เบต้าคอไมค์อยู่ปะเนี่ย
ฮะ
บ้านสองชั้นไม่บ้านใต้ถุนไม่มี
มาอยู่ใกล้ผมอ่ะ
พี่เดืออยู่ไหน
เจอเหรอ
ไม่ผมแอบอยู่
เจอ อ๋อโอเค เครื่องเครื่องผมจะเสร็จ
ด่านเอ้ย ผมโดนไล่อีกอะ ด่านแม่งมีแต่รอบเตี้ยๆ what the fuck
ปั่นให้ยับยับเลย
มีใครเล่นบ้านใต้ดินไหม
ผมเล่นอยู่หน้าโรงเรียน
ไกด์ ไกด์เล่นอยู่ วิ่งหา
ไปล้มในโรงเรียนให้
เจอแต่อันธรรมดา
เออ อยู่ใส่วะ มันอยู่ใส่
อ้าว มีคนอยู่ในโรงเรียน <chuckles> ผมลงเบสเมนต์
อีหลีบ่
อืม
เขามีไอรอนแก๊ปบ่ถึงเขาเขาถึงเอาลงได้
ไม่ผมล้มหน้าโรงเรียนไง
วงศาคาทายากเฮ้ยออกมาเจอแล้วนะใครแอบตู้อ่ะ
ระวังได้ยินเสียง
เจอปะ
ไม่ไม่ไม่รู้มันกำลังขึ้นมา
เดินมาแล้วพี่เห็นปะล่ะ
เออเออ ไล่ผม
ไปช่วย
ต้องช่วยแหละ
เล่นไม่ได้ตัวเนี้ยด่านเนี้ยนะ เล่นกับตัวเชี่ยนี่ไม่ได้เลย ไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบน
อยู่กับชายเดี่ยวนะจุกเด็กอยู่ โอเค อยู่นะอยู่นะจุกเด็กอยู่
ไม่ฮิวเหรอ
นี่นี่นี่ โอ้มีซอมบี้
ตีสามครึ่งเด้อล่ะฝนมันตก
ที่ไปอยู่เลย
เอ้าสวนน้อยเนาะ
เขาวนหาพี่อยู่นะ
โอ้
ทิ้งนะทิ้งนะ
ฝนมันตกตีสามครึ่ง
ทิ้งนะ
อยู่ทันไหม มันเห็นซอมบี้ยกมือ
ซอมบี้อ่ะมันยกมือบอกอ่ะบอกเจ้านายอ่ะอยู่นี่ครับ
มีไม้แตกมีการสตัน ทำอะไรไม่ได้พี่
ไล่ใครหน้าเรียนไม่รู้
ไม้แตกกันสตัน
มีทางหลังด้วยปะ
ตาเลย
ไอสัตว์แล้วซอมบี้ยืนบล็อกทาง ไม่มีพี่ เฮ้ยมัน
มาเล่นมาเล่นนี่ดิ
ดวงดีชิบหาย
มามาเล่นบ้านใต้ดินดิ
พี่ผมฉีกไม่ได้ มันโดนซอมบี้บล็อกทางแล้วมันมีไม้แตกอ่ะ
เออต้องเออปั่นแม่งให้แม่งเสร็จเครื่องนี้เลยได้หาข้อ
<chuckles> มันล่วงเลย โอ้
เมตาเนี่ยไปช่วยได้ปะ
ได้ได้กำลังไป ไปเจอฉายเดี่ยวแล้วนะ
รู้แล้ว
ลืมกด skill check
<laughs>
เกมมีหัวรวยแม่งเอ้ย
ไว้ก่อน
เอาเลย
โอ้โหแม่งเอ้ยโดนแล้วว่ะทีนึง
อยู่นอกโรงเรียน ไป
เฮ้ยติด
ซอมบี้อะ
โอ้โหแม่งรู้ว่ากูจะพับไม้
อยากเตะซอมบี้ไม่เตะได้ไหม
เตะไม่ได้จ้ะ ตัวนี้มันแบบมันตีข้ามไม้ได้อยู่แล้วอะ เป็ดแรกว่ะลาบเป็ดกู
โอ้ยอยากกินลาบเป็ด
เอาอีหยังอีหยังอยู่ซื้อบอกอยากกินลาบเป็ดเซ
แต่หิวข้าวอ่ะ
บ้าบอคอพับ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 แฟนผมคอหลับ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 
ผมโดนไล่นะ
มาซอยค่อยเน
เรา
ตัวเดมไฟอยู่บ้านสองชั้นเนี่ย
โอเคเลย
ไม่ได้แก่แล้วตายฟรีแล้ว เวโดนหลักไป
ตายไหมให้ไปให้มันจบๆแล้วก็ไปเล่นใหม่แม่ง
ไม่ได้อย่าไปยอมแพ้ดิ
โอ้ยรำคาญเกมมันไม่ฮิวให้เหี้ยเนี่ย
อ่ามันยังไม่ลงล็อกไปแค่ตัวเทมนะ
ไม่ได้ไล่นะ
อืมอืมให้เขากลับมาไล่เลยเนียนไหมเดี๋ยวเล่นเอง
เอ้ามันยืนนิ่งๆวะ เอ้ามันยืนนิ่งวะ
เรียกหรือเปล่า
เดินแล้วเดินแล้ว
อ๋อสงสัยเกาไข่อยู่
เดินเจอ
ไปแค่โทเทมก่อนดิโทเทมอยู่บ้านสองชั้นน่ะเธอ
บ้านสองชั้นอยู่น้อย
โน่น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 เธอวิ่งไปไหนนู่นบ้านสองชั้นอยู่ตรงข้ามนี่ อยู่ซ้ายนี่นู่นอยู่ฝั่งซ้ายนู่นวิ่งไปฝั่งซ้ายมือนู่นน่ะบ้านสองชั้นน่ะ ซ้ายออกซ้ายอีกออกซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายเลย
โอ้ไม่โดนไม้
ตัวนี้มันจะต้องทำยังไงครับพับไม้เนี่ย ถามจริง เป็นตัวหนึ่งที่แบบ แหม
มันไล่เขาอ่ะโอ้ยเหี้ย
เอ้า
เอาเหรอ ไกด์ไม่ฮิวได้บ้านใต้ดิน
มันเฝ้าโทเทมมา
เออให้มันมาให้มันมา
เออพี่พี่บอกบ้านใต้ดิน
เอา
พี่ไม่ได้อยู่บ้านใต้ดินด้วยว่ะ
พี่อยู่หน้าบ้านใต้ดินพี่พี่พูดไม่ครบถ้วนเองอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ในบ้านใต้ดินแล้วผมจะล้มแล้ว
พี่บอกให้ทิ้ง ออกมาดิออกมาหน้าบ้านดิ ออกได้ปะ
วิ่งมาแล้ว
ออกมา
มันเปิดประตูอยู่ข้างใน
เจอพี่
นั่งปั่น
<laughs> ตามนะ
มาบ้านสองชั้นได้นะ
ขอเปไม้ใส่หน้าสักทีหนึ่งวะ
ไล่อยู่ไหนวะเนี่ย
ไล่โรงเรียน
มาบ้านสองชั้นได้ไกไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไม้พับไปยังอ่ะตรงเนี้ยโอ้ชิบหายละกู
อัพแล้วในโรงเรียนอ่ะ
ไอ้นิ้วก่อน
ให้ปั่นปั่นเลยพี่ปั่นเลย
โอ้โหกูลงใต้ดินเลย ไปชี้หน้าเขาเป็นไงล่ะโดนเขาต่อยเขาที่หน้าไปดิ <laughs>
เดี๋ยวหนูไปแล้วนะ
เอาเหรอโอเคฝันดีนะจ๊ะ
ได้สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บาย
บายบาย ดูดิเหมือนตัวเปื้อนสีเลยอะ หาท่อไหม เหมือนจะมาช่วยไม่ทันอยู่แล้ว
ว่าเหี้ย
อ้าวคนไล่ละเอ้าเอ้า
ทันเหรอไกด์มันไม่น่าทันนะ
ไม่ได้วิ่งไม่ได้ไม่ได้ เอ
อ่า
อยาก แม่งเออมันอุ้ม
เจ็บ หลักล้าน
บักคู่ขี่แดกดัก
มันเป็นกระโดดเยอะแยะเลย
ไกด์ต้องเนียนน่ะ เนียนได้ปะ
นะผมเข้าตู้เลยแล้วกัน วัดใจไปเลย
เฮ้ยต่อยอะไรต่อยกำแพง อยู่พี่นะ ฟิวดูดิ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 ดูมันบล็อกมันดิ โอ้แม่งบล็อก โอ้แม่งลงไปละลงไปหาไกลละ
มันลงไปไหน มาไปไหน
มันมันไม่อุ้มพี่อ่ะ มันลง
ไม่ใช่มันเดินไปไหน
อ๋อนั่งเรียนหน้าเรียนออกมาหน้าโรงเรียน
โอ้โห พูด
แม่งพี่เจออีแวว มันอยู่หน้าโรงเรียนอยู่กับพี่ วิ่งไปตรงเบต้า ตายแล้วหาท่อเหอะ เฮ้ยท่ออยู่หน้าท่ออยู่หน้าบ้านบ้านใต้ดิน โอ้มันเห็นแล้วด้วย ไกด์พี่ลากลงนี่เลยลงกระท่อมเลย
ไม่มีไม้นะ
เออไม่มีอะไรช่างแม่ง อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ อืม ไกด์ปั่นไฟเหรอ
เออผมเอาเครื่องเสร็จนะ
เอาเสร็จก็เสร็จดิ
แปดสิบแล้วไม่รู้มันจะมาเช็คปะ
มันไปนะแต่ไม่น่าจะรู้หรอกว่าไกด์อยู่ไหน
มันจะเดินเช็คตามเครื่อง
ชัวร์
เออเห็นละ
พี่แห้งตายได้นะแล้วไกด์ก็ไปโดดท่อ
พี่ชักปลั๊กให้ผมดิ
ก็ได้ดิ
<laughs> ล้อเล่น เสียเวลารออีก
<laughs> เสียเวลารอห้านาที <laughs> วิ่งมาทำอะไรอ่ะ
มันมันหลงผมไปนิดนึง ได้ดึงอยู่พี่นะพี่เราผัดกันเล่น <laughs> หน้าหน้าบ้านสองชั้นมีไม้อยู่พี่
ไม่ไม่ไม่ไป มาดิมาดิโดดหน้าต่างได้เราโดดหน้าต่างได้นะ
ไปไหนอะ
ดักไกลนะ
ผมโดนหลอก
มันหลอกไฟ
เออผมเห็นอยู่ผมดูอยู่ผมเบิ่งอยู่พี่เดียว
มันหลอกไฟมันหลอกไฟมันหลอกไฟ
ไม่หลอกไม่หลอก
เดี๋ยวพี่ไปซ้ำเครื่องให้
เอาดิพี่เดียวต้องเสร็จ
พี่กำลังวิ่งไปแตะเครื่อง
ชิบหายแล้ว
ประตูอยู่ตรงเครื่องเลยว่ะ
เดี๋ยวลาก่อน มองไม่รู้เรื่องจริง พี่เดียว <laughs> มันไปทางพี่เดียวนะ
เสร็จว่ะเครื่องอ่ะ
<chuckles> เสร็จปะ
เสร็จ
ต้องเสร็จดีเอออย่างน้อยก็เสร็จ
พี่ไม่ได้เปิดประตูบานนี้นะพี่ไปเปิดประตูบาน บานขวาเออบานขวา
พี่เนียนให้ได้ก่อน ไม่พี่พี่เนียนให้ได้ก่อน
กำลังเนียนอยู่
มันจะหาพี่เจอ อันนี้ดีกว่าพี่ดึงให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งเปิดเลย เดี๋ยวผมคาน ตรงผมมันมีประตู
รถ รถโรงพยาบาลได้ไหม
เออตรงผมมันมี
รถโรงพยาบาลมีไม้พี่ไม่ได้เป
เออเห็นละ แต่ว่า ฆาตกรอยู่ไหนวะอยู่แถวพี่ปะเนี่ย
ไม่พี่ก็มองหาอยู่เหมือนกัน
อีกอีกประตูหนึ่งอยู่ไหนนะ
อีกประตูหนึ่งอ่ะอยู่ขวากลางประตูหนึ่งอยู่อยู่ซ้ายบนเอ้ยขวาบนกับซ้ายกลาง
เนี่ยประตูอยู่อยู่หน้าพี่เนี่ย
เออประตูอยู่อยู่อยู่ซ้ายกลางเหมือนซ้ายล่างหน่อย
ไม่ฆาฆาตกรไม่มาพี่ย่องอะไร
เอาเหรอ พี่ไปรู้เหรอ
พี่เดียวกดตีพี่เดียว
เอาอย่าดิ้นดิ
ไม่ได้ดิ้นเลย เดี๋ยวเอาละพี่เดียวมันมาทางนี้พี่เดียววิ่งออกจากบ้านสองชั้นเดียว เอาเอ้ยพี่เดียวอยู่ไหนพี่เดียวพี่เดียวมาบ้านสองชั้นก่อน มันหลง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 
นี่นี่บ้านใต้ดินมามามา
ใต้บ้าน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 ใต้
ไม่อยากจะวิ่งอ่ะเดี๋ยวเสียงดัง
ไฟฉายใครเนี่ย
ไฟฉายพี่มามาพี่ฮิวเร็ว
ที่ทิ้งไว้ทำไม
มาพี่ฮิวเร็วให้พี่ฮิวก่อน
พี่ ไม่ไม่ผมก็หิวเร็ว
เร็วตรงไหนวะ
<chuckles>
มันจะได้ยินเสียงเนี่ย
พี่เบาๆดิพี่กัดพี่กัดปากไว้
พี่ไม่มีใจเก่งอีนี่แหมพูดมั่ว
พี่อึบ พี่อึบพี่อึบ พี่อึบก่อน
มันก็เอออยู่ดีอ่ะเพราะมันติดไอเนี้ย อะไรนะ
พี่ผมผมอยากได้แต้มตัวเทมไหม
คนละบานนะ
ผมอยากได้แต้มตัวเทมนะ
มันก็ไออยู่ดีอ่ะ
พี่ไปเปิดก่อนเลย <chuckles> พี่พี่เปิดหอหีบก่อนดิ
อีนี่แม่ง
หอหีบนะพี่เอาหอหีบ
มันมันเนียนอยู่นี่มันเนียนอยู่นี่ มันอยู่ใกล้ๆมันอยู่มันมันอยู่สายล่าง
เอาเลยพี่เปิดเลยมันไปแล้วเอาหอหีบก่อนนะพี่หอหีบก่อนหอหีบก่อน
หอหีบคืออะไรวะ
เอาเอาอย่าให้ไฟขึ้นนะเปิดอย่าให้ไฟขึ้น
มันนอนหนูได้ไหม
เอาหอหีบเอาหอหีบพอ พี่เดียว
เฮียแล้ว
<chuckles> เฮียแล้ว <chuckles>
ไปบ้านนู้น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 มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้วเหรอ เดี๋ยวมันก็หาเราบานนี้แหละเราวิ่งไปเลย
เนียนเนียนก่อนเนียนก่อนเนียนก่อน เนียนก่อน
ไม่เนียนแล้วผมไม่เนียนแล้ว <chuckles> อีกบ้านหนึ่งอยู่เอ้ยพี่เดียวซอมบี้ยกมือ ซอมบี้ put your hand ว่ะ ล้อเล่นล้อเล่น
Put your hands up Put your hands up
ใช่
ประตูบานนึงอยู่อยู่อยู่ขวาบนนะขวาบนข้างโรงเรียนข้างเครื่องเสร็จอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าผมมาแล้วมาแล้วมาถึงประตูแล้ว พี่เดี๋ยวผมเปิดอยู่
เปิดเลย พี่ดูพี่ดูประตูบานนี้ให้อยู่
ฆาตกรอยู่กับพี่ไปเนี่ย
ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่พูดช้าไปเปล่าวะ
ทำไมอ่ะมันกลับมา
เอ้ยผมเปิดเสร็จผมเปิดเสร็จพี่มองประตูนี้เร็ว
กำลังไปกำลังไป
ฆาตกรมีโนวันขึ้นมาทำไง
พับหมายไปหนึ่งสเต็ป
ไอ้เชี่ยรอดได้ไงวะเนี่ย
<laughs> รอดเฉย
รอดได้ไงวะ
เกลียดเวอร์ชันปักแต่รอดนะครับ รอดเฉยเลยกับเธอที่คุ้นเคย กับ killer ปล่อยปล่อยที่ละเลย
จีจีเลย
จีจีว่ะ เอ้ยรอดเฉยว่ะ รอดแบบรอดแบบงงๆสับ